สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยหรืองานทำมือนะคะ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองบายคุณนกค่ะ วันนี้นกเอาซิ่น9ลายมาให้ชมค่ะ เป็นโทนสีแดงนะคะ ปกติเราจะได้รู้จักแต่ซิ่นตีนจก9ลายนะคะ หรือว่าซิ่นเกียร์9ลายคือเชิงมี9ลาย แต่อันนี้คือ ทั้งผืนค่ะ9ลาย เพราะฉะนั้นจะใส่ในแนวไหนก็จะเห็น9ลายแบบว่าครบทั้งผืนนะคะ งานแบบนี้อยากบอกว่ามีมาให้ชมยาก เพราะว่า 1 ราคาค่อนข้างสูง 2 ช่างที่ทำก็ต้องฝีมือนิดนึงค่ะ เพราะว่าในการทำจก9ลาย 9ลายมาอยู่ในผืนเดียวกัน ปกติจะเป็นเชิงจก แต่อันนี้ก็ จะเป็นทั้งผืนนะคะ อ่านนกให้ดูก่อนว่า นี่ค่ะ9ลายทั้งผืนแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ จะใส่มุมไหนก็เห็นว่า มันมี9ลายเห็นทุกลายในผืนนะคะ อันนี้งาน ก็จะฝีมือนิดนึงนะคะนกให้ดูก่อน เชิงค่ะ อันนี้เป็นแบบโบราณนะคะ เชิงก็จะมีคลิปเหลืองด้านล่าง อันนี้สร้อยสานะคะ องค์ประกอบครบนะคะ แล้วก็นกคาบ ดอกมีฟันปลา แล้วก็มีขอ และอันนี้ลายสองท้องค่ะ ดอกแรกที่เป็นเชิงนะคะสองท้อง แล้วก็ด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ พอสองท้องแล้วอันนี้ก็เป็นลาย12หน่วยตัดนะคะ เห็นไหมคะ12หน่วยตัดแล้วก็จะมาเป็นมน16ค่ะ พอมน16แล้วก็จะเป็นลายน้ำอ่างนะคะ นกให้ไล่ดูทีละลายนะคะ น้ำอ่างแล้วก็เป็นเครือใหญ่ค่ะ เครือใหญ่และอันนี้เครือกลาง เครือน้อย แล้วก็8ขอแล้วก็4ขอแล้วก็ต่อหัวแล้วก็อันนี้คือด้น ดูแอลมดเนนแบบโบราณเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นกให้ดูงานใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นงานทำมือนะคะ จกมือของศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ ซึ่งงานค่อนข้างที่เนียบละเอียดนะคะ เห็นไหมคะ นกให้ดูค่ะ ไล่ดูนะคะ ใครที่ยังไม่ค่อยได้ชมงานแบบนี้นกบอกเลยว่านานๆนกก็จะเห็นค่ะ นานๆก็จะได้หยิบมาให้ชมกันนะคะ ผืนนี้เป็นงานสั่งทอพิเศษนะคะ คือมีลูกค้าอยากได้ค่ะ นกก็เลยติดต่อช่าง ให้เขาทำให้ค่ะนี่ค่ะ ผืนนี้นกปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเดินทางแล้วค่ะ ก็เลยแวะมาให้ชมกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ข้างใน ปูผ้ากาวแบบบางใส่ไม่ระคายผิวนะคะ แต่นี้ซิ่นก็จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นงานจกฝ้ายเยอะฝ้ายที่จกนะคะ นี่ค่ะ นกให้ดู ใส่ไปไหนก็งามโดดเด่นค่ะ อันนี้คือเอกลักษณ์9ลายเอาไว้ในตัวซิ่นผืนเดียวกันนะคะ ไม่ใช่เชิงจกอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ ใครที่ชอบชมนะคะ ผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยนกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ หาผ้าสวยๆงามๆของศรีสัตว์มาให้ชมกันค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัย by คุณนกได้ค่ะ สวยมากใส่แล้วก็ นะคะ ก่อนไปนะคะ ขอโชว์นี่เลยค่ะ น้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ9ลาย เขาก็จะไล่นะคะ ตั้งแต่ลายใหญ่นะคะ ลายใหญ่จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็นลายเล็กสุด เพื่อว่าคนสวมใส่จะได้ดูเพรียวดูผอมลงนะคะ ลายใหญ่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ลายเล็กอยู่ข้างบนค่ะนี่ค่ะ ทั้งไงฝากชมผ้าสุโขทัยด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ